พี่ตกอะไรอ่ะ
ตกเหยียบหน้าดินครับพี่
อ๋อหน้าดิน
ก็ดี
เอาเรียบร้อยอยู่ไหมพี่ กำลังต่อเลยพี่ นี่อยู่ โอ้ยปลาเข้าดีนะคันนู้นก็โดนฮะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนแนวมาตีตะกร้อดีวะเนี่ยปลาเข้าดีเหลือเกิน โอ้ย อยู่เนี่ยการเคาะสมิงนี่ผมเน้นหน้าดินเลยนะครับ ปล่อยให้เหยื่อกระแทกพื้นนะครับแล้วก็ยกขึ้นมานะครับ เหยื่อถึงพื้นปุ๊บแล้วรีบยกเลยนะครับพยายามยกให้มาสูงจากพื้นสักประมาณสักฟุตหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะหาสแกนปลาหน้าดินได้นะครับที่เหลือก็รู้นะว่าเป็นปลาอะไรนะครับปลาหน้าดินส่วนมากก็มีปลาดีๆเยอะนะครับเฮ้ยโดน ปลาอะไรครับเนี่ย ตื้อด้วยตื้อด้วย กัดยากแท้ ย้ายดีกว่า ไปหาที่มันตกง่ายๆดีกว่าฮะบางทีปลากัดยากนี่มันก็ปัจจัยเดียวเลยนะครับ เคี้ยว ระแวงนะครับปลาพวกนี้ก็อาจจะแบบเจอเบ็ดบ่อยนะฮะ นั่นก็เลยทำให้ปลานั้นมีวิชาชั้นเชิงที่ เหนือกับปลาซิงทั่วไปนะฮะ เรียกง่ายๆก็คือเคี่ยวนั่นเองนะครับผม ดูทรงและย้ายดีกว่า ย้ายไปหาหมายใหม่ดีกว่าครับก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบสวัสดีผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะฮะวันนี้ก็มาตะเวนหมายแถวบ้านนะครับที่ จังหวัดอ่างทองมาตั้งแต่เช้าแล้วก็ไล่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 ตกไปเรื่อยๆเนี่ยครับ พอดีมาเจอหมายนี้เมื่อกี้ยืนดูนะครับว่ามีปลาชะโดจิบนะฮะก็เฝ้าตีอยู่สักแป๊บนะครับไม่กัดนะฮะเรียกง่ายๆว่าเคี่ยวนั่นเองนะครับ หมายตรงนี้ก็จะเป็นถนนอ่างทองนะครับก็จะมีคลองขวางด้านข้างเนี่ยแหละครับประมาณปลายปีที่แล้วนะครับน้ำมันท่วมนะครับท่วมมันเต็มถนนเลยแล้วก็ปลานะครับมันก็มาลงอยู่ในคลองย่อยเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนไอ้ตรงคลองตัดตรงนี้ครับข้างถนนมันไม่มีชะโดนะแต่ว่าพอน้ำมันท่วมมันก็เลยมาอยู่ในนี้นะฮะ แล้วก็ จากที่ถามนะครับสไนเปอร์เขาก็สอยไปหลายตัวแล้วนะฮะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไป หาปลาที่มันตกง่ายๆดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะมุ่งหน้านะครับไปที่ ประตูน้ำนะครับที่มันอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็แถวโซนนั้นก็จะมีกระสูบแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวจะลองไปเฝ้าๆดูเผื่อจะเจอพวกปลาคาร์ฟอะไรเงี้ยมาขึ้นไล่กัดลูกปลานะฮะก็ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ เรียกได้ว่าหน้าร้อนจัดๆเลยนะฮะเจอแดดนี้เข้าไปบอกเลยครับห่อเหี่ยวครับ <laughs> ไม่อยากตกปลาเลย ก็อ่ะยังไงเดี๋ยวก็ลองติดตามดูแล้วกันว่าวันนี้จะได้เรื่องได้ราวอะไรหรือเปล่านะฮะ สมิงสิงทุกป่า เดี๋ยวเอาเพิ่มอีกหน่อยหาจั่วกระสูบแก้ร้อนหน่อยนะครับ บางทีตกกลางแดดก็ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอานี้ไปแล้วนะครับไปโซโล่นะฮะ14 กรัมแล้วก็อันนี้จะเป็น7 กรัม3 กรัมลองเอาไปจั่วๆดู เช้านี้อาจจะได้ลุ้นปลาไซส์ดีมั้งนะฮะยังไม่มีมือแห่เข้ามานะครับแต่ว่ามีพี่นักตกปลานะครับหน้าดินอยู่คนหนึ่งนะไม่รู้ตกปลาอะไรใส่น่าจะเป็นเหยื่อสดมาฮะ สงสัยวันนี้น้ำขึ้นช่วงบ่ายนะครับ น้ำลงเยอะเรา7 กรัมลงก่อนแล้วกัน งั้นเดี๋ยวติดหินแน่นอน อ๋อโดนเลยไม้แรก นี่ไงโดนเลย หย่อนถูกที่นะครับถูกเวลาเลย มาละตัวแรก เฮ้ยไซส์ดีว่ะ มาละหนึ่งโอ้โห ไม้แรกนะฮะเห็นน้ำตื้นๆไม่คิดว่าจะมีตัวนะฮะ แม่มารอตรงปากท่อเลยนะครับ4 ขีดแล้วมั้งนะฮะเกือบครึ่งโลนะครับตอนแรกไม่คิดว่าน้ำตื้นขนาดนี้จะมีตัวเข้านะฮะสรุปมีตัวเข้าเลยไม้แรกหยอดไปโดนเดี๋ยวตัวนี้เราเก็บไว้ก่อน มาละแต้มแรก ชิวๆแล้ววันนี้ เดี๋ยวเราจะผูกปลาไว้แถวนี้ก่อนนะฮะ ไปเราหาแต้มต่อไป เดี๋ยวให้ดูสภาพเบ็ดนะครับ ทรงยังดีอยู่ไม่มีง้างนะครับเมื่อกี้ก็งัดมาก็เบรกไม่ได้เปิดหวานเท่าไหร่นะครับ โหเจอคนมักง่ายนะฮะวางข่ายแล้วไม่เก็บนะครับมีปลาติดด้วยนะครับเนี่ยดูดิครับความมักง่ายนะครับ นี่ครับอันนี้ปลากระแหนะครับ ลูกปลากระแหไซส์ไม่ใหญ่ก็ช่วยไม่ได้แล้วหนึ่งครับเดี๋ยวก็ปล่อยคืนไปนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ดันด้นไปซื้อข่ายนะครับเสียตังค์ซื้อเสร็จแล้วมาวางข่ายเสร็จทิ้งซะอีก คือมันจะเก็บกลับไปมันทำไมเหรอฮะมันหนักใช่ไหมหรืออะไร อันนี้ปลากระดีนะครับไป ตัวนี้อีกตัวอันนี้ก็กระแห อันนี้ปลาดุกก็ติดข่ายจนตายแห้งแกกเลยนะฮะ อันนี้ปลาสร้อยนกเขา เอารอด ส่วนไอ้ข่ายนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปทิ้งเลยนะครับ คือถ้าติดนี้ก็คือตายอย่างเดียวครับรอตาย มันไปไหนไม่ได้ครับมันก็ต้องติดค้างอยู่งั้นแหละ โอเคเรียบร้อยไป โชะ เอาเรียบร้อยโดนโอ้ยโดนเลยนะครับ ไปปลดข่ายกลับมานะครับปลาเข้าพอดี โอ้ยมีพอจะมีไซส์อยู่นะฮะ เฮ้ยครึ่งโลมาว่ะตัวนี้ ครึ่งโลมาครึ่งโลมา นี่ไง <laughs> โอ้ ครึ่งโลมาเฮ้ยมาเผลอเกินนะเนี่ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ว่าอยู่ทำไมสู้ไม่ขึ้นน้ำเลยนะฮะไซส์ดีนี่เอง8 ขีดน่าจะต้องมีนะฮะตรงนี้ใหญ่อยู่แต้มที่2นะครับหลังจากที่เราไปปลดข่ายนะครับกลับมาปลาเข้านะครับตีใบไม้แรกเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเก็บปลาตัวนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเราย้ายดีกว่าตรงนี้มันเริ่มเงียบแล้ว ปลาเริ่มเข้าห่างๆเราจะไปลองหาหมายข้างหน้าดูใหม่ เดี๋ยวเรามาแวะหมายใต้สะพานดูหน่อยนะครับลองหาปลาหน้าดินปลาดีนะครับเมื่อก่อนหมายที่นี่เคยดีนะครับแต่ตอนนี้หลังๆก็เงียบเหงาไปว่าผมมาก็ไม่ค่อยมีปลาเข้าแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวลองมาสุ่มดูแล้วกันเดี๋ยวลองเช็คร่องกลางนี่ก่อนแล้วกันระหว่างเสากับเสาเนี่ยครับ กลางน้ำน่าจะเป็นร่องน้ำอยู่ นี่แหละเราจะลุ้นติดก็ตรงนี้แหละ เหมือนน่าจะเป็นกระสูบใหญ่นะฮะ ไล่กัดลูกปลา แนวฝั่งนู้นเลย เมื่อกี้ลูกปลาตื่นแบบน่าจะเป็นพวกปลาสร้อยไซส์มานี้กระโดดขึ้นจากผิวน้ำ 4-5 ตัวเลยนะเดี๋ยวเราจะฆ่าฝั่งนู้นแล้วกัน พี่ตกอะไรอ่ะ
ตกเหยียบหน้าดินครับพี่
อ๋อหน้าดิน
ปลาตัวเดียว ก็ดี
เอาเรียบร้อยอยู่ไหมพี่ กำลังต่อเลยพี่ นี่อยู่ใช่ไหม
อยู่ว่าอยู่ว่า
อยู่ที่คันงงเลย โอ้ยปลาเข้าดีนะคันนู้นก็โดนฮะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนแนวมาตีตะกร้อดีวะเนี่ยปลาเข้าดีเหลือเกิน โอ้ย อยู่เนี่ย แลดูมีไซส์ กระมังเหรอ
ประมาณ ปลาครับพี่ว่า เกือบแล้วจะหาว่าเลย
ย้ายหมายดีกว่านะฮะ แหมตอนเราอยู่ฝั่งนู้นก็เห็นกัดดีนะพอเรามาอยู่ฝั่งนี้เนี่ยเงียบกิ๊บเลย สงสัยจะกลัว ไป เดี๋ยวไปหาหมายหน้าดีกว่าโหนี่นะครับเป็น FC ใช่ไหม
ใช่พี่
ได้มากี่ตัว
ได้มาหลายตัวอยู่พี่รีบกลับ
แล้วจำผมได้ไงเนี่ย
เห็นไอ้นี่ตอนแรกนึกว่าไม่ใช่เห็นเสื้อพี่เลยใช่เลย
อ๋อแล้วใช้เหยื่ออะไรอ่ะไหนดูดิ
ใช่ก็ดีพี่
กระดีเหรอ เฮ้ยเข้าท่าว่ะมีสมิงยัง เอาสมิงไปสักตัวปะล่ะอ๋อมันต้องอย่างนั้นแหละส่วนมากเราใช้กี่กรัม
ใช้
หนักๆ
ก็ประมาณนี้นะพี่ก็ตัวเล็ก
อันนี้ดีกว่าสีเขียว
ออกมาพี่ ใส่
ตัดไป ขอให้มันหมาน
ครับครับ
ฝั่งนู้นก็เป็นน้ำไหลนะครับมาจากคลองสาหร่ายนะดูเนี่ยกำลังเป็นหมาย stream เลยกำลังไหลมางี้แบบสวยๆเลย เดี๋ยวเราจะเอา vibration เนี่ยนะ ไปใช้กับหมายที่เป็น stream ด้วยนะฮะ ด้วยความที่เหยื่อสมิงนะครับมันเป็นเหยื่อที่ผมจูน action นะครับให้ใช้ได้ทุกสภาพน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำนิ่งน้ำลึกน้ำไหลนะครับน้ำตกน้ำอะไรที่มันไหลๆก็ใช้ได้หมดเลย action ไม่เสียนะครับเสถียรมากครับ ใช้ได้ทุกน้ำครับทุกระดับน้ำความลึกด้วย เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นดีกว่าครับตรงที่นกยืนนะครับ ตรงนี้แสดงว่าน่าจะเป็นจุดที่ มีการกัดของปลากระสูบเยอะนะฮะ สังเกตได้ง่ายเลยนะครับมันจะมีขี้นกเนี่ยครับนกมันจะมายืนรอเฝ้ากินแบบว่าเวลาปลากระสูบมันไล่ต้อนลูกปลาลูกปลามันจะตื่นแตกขึ้นมาแล้วจะมีนกพวกนี้จะวิ่งเข้าไปแย่งลูกปลาจากปลากระสูบอีกทีนะฮะ เดี๋ยวเป็น14 กรัมลงหน่อยนะฮะ น้ำค่อนข้างแรงนะครับ เหยื่อลงไม่ถึงจุดที่ผม ตั้งใจไว้นะฮะทีปลากระสูบใหญ่มันจะอยู่ตรงช่วงแบบ ด้านล่างๆของตัวไอ้แก่งหินเลยนะฮะมันจะไม่ค่อยอยู่ลอยๆนะมันต้องอยู่ให้ น้ำนะครับกดตัวมันอยู่ตรงใต้หินนะ นี่ไงโดนเรียบร้อย เห็นนะปล่อยให้เหยื่อมัน อันนี้ผมเลือกใช้เหยื่อ14 กรัมนะครับ เพื่อต้องการจะให้เหยื่อนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำที่สุดนะครับ คือว่าให้มัน เลี่ยๆวิ่งแบบให้เหยื่อมันว่ายเลี่ยๆมากับตัวหินเลยนะครับ พอเหยื่อมันถึงตำแหน่งนะครับนี่มันก็กัดเลย อันนี้ไซส์ ไม่ถึงขีด ตัวนี้เดี๋ยวเราปล่อยไปนะครับไซส์ไม่โตบางทีด้วยความที่หินมันก้อนใหญ่นะครับเพื่อนๆเรานึกภาพตามนะครับมันก็จะมีเป็นร่องเป็นอะไรเงี้ย แล้วพวกด้านบนเนี่ยกระแสน้ำก็พัดไป แนวระดับด้านบนมันก็จะแรงนะครับด้านล่างเนี่ยพอเวลาน้ำมันลู่ผ่านช่องหินไปนะครับมันจะเกิดเป็นแรงกด ด้านล่างนะครับปลากระสูบก็จะอยู่ตรงหลบตรงนั้นอีกทีนึงนะฮะ เพื่อไม่ให้ตัวมันปลิวครับมันก็สามารถจะเฝ้ากินเหยื่อได้ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวเหลี่ยมนี้นะครับเราจะเน้นตรงร่องนี้ร่องที่1นะครับ ร่องที่2แล้วก็ร่องที่3นะฮะ ลองดูเหลี่ยมที่2นี่ไงโดนเหลี่ยมที่2เรียบร้อยโอ้โหหลุด โอ้ยตัวใหญ่ด้วยอ่ะ ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลย รู้เลยว่าใหญ่ โอ้โหเหลี่ยมที่2นะฮะ ใหญ่จริงดูเบ็ดดูเนี่ยดูเบ็ดงออย่างนี้เลยเนี่ยใหญ่แน่นอนครับมันกัดเสร็จแล้วมันบิดบิดบิดอย่างนี้นะครับ ง้าง2ตัวเลยนะฮะ ไอ้ตัวเนี้ย โลขึ้นแน่นอน กัดโคตรแรง โอ้ยจะได้วะ ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ พลาดโอกาสพลาดโอกาส สงสัยอาจจะเป็นที่ว่าผมเซ็ตเบรกตึงไปด้วยนะฮะ จะได้เลย เบรกนิ่มๆหน่อยแล้วกันนะฮะ ไปดูเหลี่ยมที่3เหลี่ยมนี้จุดน่าสนใจก็จะมีตรงหลังหินเนี่ยนะครับกับหลังกิ่งไม้ขอให้มีไซส์โบโบอยู่นะครับเพราะว่าสมิงพร้อมรับแรงปะทะแล้วนะครับ นี่ไงโดนโอ้ยหลุด เอาอยู่นี่วิ่งสวนน้ำเลย พอดีนี่จังหวะผมเปิดเบรกนิ่มเลยนะครับ กะว่าเอาตัวชัวร์เลยนะครับเล่นให้เหนื่อยก่อนแล้วค่อยยกขึ้นนะฮะ ตกกระสูบน้ำไหลนี่แรงเยอะกว่าปลาที่เล่นแม่น้ำอีกนะฮะ เพราะเวลาไอ้พวกนี้มันโดน ติดเบ็ดนะครับมันทิ้งตัวไปกับน้ำเลยนะฮะ แล้วพอเวลาน้ำส่งตัวมาด้วยเนี่ยนะครับบวกแรงมันเข้าไปอีกนะครับก็เรียบร้อยนะครับเบ็ดอย่างเป็นอย่างเลข8อย่างเมื่อกี้เลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นกระสูบไซส์ใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึง พักไว้ร่องนี้ก่อน เชี่ย โดนเฮ้ยปลาอะไรเนี่ยปลาอะไรเนี่ย เฮ้ยปลาอะไรวะปลาอะไรวะโอ้โหไปกดนี่ <laughs> ปลากดนะครับสมิง ลอยแล้วนะครับตอนแรกเมื่อกี้ว่าดิ้นแปลกๆอยู่นะครับแหมกดไซส์ดีด้วยสกดไซส์แกงหน่อไม้เลยนะฮะปลากดนี้ต้องจับดีๆนะฮะ จับไม่ดีนี่บอกเลยตามมือนะครับ ไซส์ดีด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมตอนสมัยเด็กเนี่ยผมเคยโดนตรงนี้ตำมืออย่างนี้เลยนะครับปักเบ็ดนะครับไส้เดือนเกี่ยวตอนเด็กจำได้เลยแล้วเวลาจะปลดเบ็ดจับไม่ดีนะครับจับอย่างนี้แหละแล้วจังหวะ อยู่ดีไอ้ กระโดงหลังมันตั้งขึ้นนะครับแล้วสะบัดเข้าทิ่มตรงนี้คามือเลยนะฮะต้องระวังให้ดีนะครับ อันตรายอยู่แค่ตรงนี้ครับ3จุดนี้นะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ ถ้าได้สัก 4-5 ตัวนี่แกงหน่อไม้แหลมเลยนะฮะ การเคาะสมิงนี่ผมเน้นหน้าดินเลยนะครับ ปล่อยให้เหยื่อกระแทกพื้นนะครับแล้วก็ยกขึ้นมานะครับ เหยื่อถึงพื้นปุ๊บแล้วรีบยกเลยนะครับพยายามยกให้มาสูงจากพื้นสักประมาณสักฟุตหนึ่งนะครับ เราก็จะหาสแกนปลาหน้าดินได้นะครับที่เหลือก็รู้นะว่าเป็นปลาอะไรนะครับปลาหน้าดินส่วนมากก็มีปลาดีๆเยอะนะครับ เฮ้ยโดน ปลาอะไรครับเนี่ย ตื้อด้วยตื้อด้วย ตื้อด้วยนะฮะตื้อด้วยปรากฏอีกหรือเปล่า เฮ้ยว่ายแล้วลงไปนอนกับพื้นนะครับปลาอะไรวะ เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย ลากลงไปนอนกับพื้นเลยนะครับ กระชากไปเลยนะครับ มาแล้วหลุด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 แล้ว อุ้ยกดใหญ่ กดใหญ่ กดใหญ่กดใหญ่ใหญ่มาก เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกดใจกดใจ นี่ไงสมิงสิ่งทุกปลา <laughs> นี่แหละไซส์นี่แหละที่มันเหมาะกับการที่เราไปแกงนะครับ นี่เขาเรียกว่าเต็มไม้เต็มมือของจริงนี่ สมิงนะครับ14 กรัมเบ็ดเดิมเดิมเลยนะครับโอ้โหไซส์แกงอ่ะไซส์นี้แบบว่าคุ้มค่าต่อการที่เราจะส่งเหยื่อนะครับไปเสี่ยงต่อนะฮะ นี่แหละ นอนนี่ก่อนเลยรอนี่ก่อนเลย จะพากลับบ้านด้วย กะว่าจะมาซ้ำหมายนี้ตอนเย็นนะครับสรุปนะครับแตกไปซะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหมาครบเลยแห่นี่มีทั้งสองฝั่งเลยครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแล้วก็มีนักตกปลายืนไกลประมาณสัก 3-4 คนนะฮะกะว่าตีกินตีกินเลยนะฮะสงสัยไม่ได้กินแล้วรอบนี้ อ่ะแต่ก็เอาไม่เป็นไรครับ รอบหน้ายังมีโอกาสเสมอนะครับถือว่าปิดคลิปไว้เท่านี้แล้วกันตอนแรกกะว่าจะมาซ้ำหมายนี้หน่อยฮะกะว่าจะเอาขึ้นสักตัว2ตัวนะครับแล้วก็คงกลับนะฮะแต่ว่านี้สงสัยต้องกลับเลยนะฮะเพราะว่า หมายแตกเลยเป็นที่เรียบร้อยโอ้น่าเสียดาย เดี๋ยวผมก็ต้องขับรถกลับกรุงเทพแล้วนะครับยิงยาวเลยสุดท้ายผมก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าผมจะไปที่ไหนต่อนะครับสวัสดีครับผม